ช็อก ชินดง superjunior ตรวจพบเชื้อโควิด-19 มีรายงานจากต้นสังกัดว่าชินดง superjunior ได้เลื่อนตารางงานทั้งหมดหลังจากตรวจพบเชื้อโควิด-19 เนื่องจากเขาได้ติดต่อใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ตามเวลาของประเทศเกาหลี เลเบล SJ กล่าวว่าชินดงถูกจัดว่าเป็นบุคคลที่มีการติดต่อใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด-19 ที่ได้รับการยืนยันแล้ว ดังนั้นจึงได้เข้ารับการตรวจ PCR เขาได้รับผลการทดสอบที่เป็นบวกในวันที่ 11 พฤศจิกายน ตามเวลาของประเทศเกาหลี และในขณะนี้อยู่ในช่วงการกักกัน และหลังจากผลการทดสอบเป็นบวก ชินดงกำลังพยายามเลื่อนกิจกรรมของเขาออกไป มีการเปิดเผยว่าไม่มีสมาชิก superjunior คนไหนที่สัมผัสและใกล้ชิดกับชินดง และจะไม่ต้องผ่านการทดสอบ PCR นอกจากนี้ยังได้รับการยืนยันว่าชินดงไม่ได้ติดต่อกับสมาชิกรายการ Knowing Brother หลังจากที่เขาติดต่อใกล้ชิดกับเคสนี้ โดยชินดงเป็นสมาชิกประจำในรายการวาไรตี้ Knowing Brothers ของ JTBC และ Love Master ทางช่อง SBS Plus และทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของข่าวในคลิปนี้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงเกาหลีได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ